สวัสดีทุกคน วันนี้นี่ 17 สิงหาคม 2563 นะ ดาวอาทิตย์ย้ายราศีซึ่งส่งผลต่อทุกคนโดยตรงในเรื่องของธุรกิจการเงินการทอง ใครที่เป็นเจ้าของกิจการ ใครที่แม้แต่นะ ทำงานที่จะต้องอาศัยยศอาศัยตำแหน่ง หรือใครที่กำลัง มีประเด็นในเรื่องของเครดิต ชื่อเสียง ความมั่นคงทางด้านการเงินการทองทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มีผลหมดเลย เดี๋ยวอาจารย์ จะมาดูทีละคนดีไหม ทีละราศีดีกว่าไหม เพราะพวกเรามีเยอะเนาะ ให้รู้ว่าแต่ละราศีจะเจออะไรบ้าง ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้มีอิทธิพลเดือนหนึ่งนะ ซึ่งดวงของแต่ละราศีจะเปลี่ยนไปอย่าง ค่อนข้างเห็นชัดพอสมควร มา <coughs> ใครอยู่ราศีอะไรพิมพ์ราศีตัวเองขึ้นมา เดี๋ยวอาจารย์จะแชร์ไปในกลุ่มไลน์ซึ่ง อาจารย์จะ ให้ลูกศิษย์ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ซึ่งเป็นศิษย์ตัวจริงเลยเนี่ย รู้ก่อนใครเลย ดังนั้นใครที่ ยังไม่ได้เข้ากลุ่มไลน์ก็เข้าไปได้นะ สแกนเข้าไปได้ แล้วก็ ขอแชร์ให้กลุ่มไลน์ก่อนตอนนี้พวกเราแชร์ก่อนอาจารย์ให้เวลาแชร์1 นาทีแล้วจะเริ่มเลย ครบ1 นาทีบอกอาจารย์ด้วย ครบ1 นาทีบอกอาจารย์ด้วย <coughs> อ้าวราศีอะไรพิมพ์เข้ามา ใจเย็นพิมพ์แค่ราศีก็พอ ลักษณะของวันเดือนปีเลยเนี่ยเอาไว้ดูเป็นคิวดูดวงส่วนตัวก็ได้นะ อ่ะ พิมพ์ราศีของตัวเองขึ้นมา พวกเราในกลุ่มไลน์นี่ จะได้รู้ตอนนี้แหละ มา ราศีอะไรอีก มีกรกฎแล้วมีพฤษภใช่ไหม มีใครอีก ให้อาจารย์เริ่มเลยป่ะถ้าเริ่มพิมพ์โอเคเรา อ่ะตอนนี้บอกในกลุ่มไลน์แล้ว <coughs> กลุ่มไลน์ของอาจารย์นี่ ปกติมีอะไรเขาก็จะรู้ก่อนเพื่อนแล้วเนาะ ดีป่ะ ใครยังไม่ได้ อยู่ในกลุ่มไลน์อาจารย์บ้าง ยังเข้าทันอยู่นะตอนนี้ ยังเข้าทันอยู่ เข้าไปในกลุ่มไลน์ได้นะ รู้ไหมว่าบางทีมีวัตถุมงคลแบบรายการเด็ดๆมาประมูลกันด้วย <laughs> อ่ะใคร อยู่ราศีอะไรพิมพ์เข้ามา พิมพ์เข้ามาเลย เอาอย่างนี้ดีกว่า ในตอนนี้นะเดี๋ยวอาจารย์จะดูว่าครบ12ราศีหรือยัง มีราศีอะไรบ้าง มีราศีอะไรบ้างเร็วเมื่อกี้มีพฤษภกรกฎธนูมีนมาละ ราศีเล็ก อาจารย์ปักหมุดไว้ให้ในคอมเมนต์ข้างล่างนี้ พวกเราดูคอมเมนต์ข้างล่างนี้ อาจารย์ปักหมุดเอาไว้เนี่ยข้างล่างเนี้ย เข้ามาในกลุ่มนี้นี่มีของแรงๆเอามาประมูล แล้วเวลาที่อาจารย์ไลฟ์เนี่ย พวกที่อยู่ในกลุ่มนี้ก็จะได้รู้ก่อนชาวบ้านชาวช่องเขา รู้ก่อนเลย ดีไหม อ้าวธนูมาแล้วพฤษภมาแล้วกรกฎมาแล้วราศีเล็กยังไม่มาอีก ถ้าอยากให้อาจารย์เริ่มพิมพ์โอเคมาเลย อาจารย์จะบอกว่า ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้นะ มันจะส่งผลกับทุกราศีนะ แต่ละราศีจะส่งผลยังไงบ้างมาดูกัน ราศีไหนจะรุ่ง แล้วราศีไหน จะค่อนข้างต้องระมัดระวังไม่อยากใช้คำว่าร่วง เพราะดวงมีผล 50% พวกเราอีก 50% มันคือการเลือกการปฏิบัติตัวของตัวเรานะ มันคือการที่เรารู้จักที่จะ วางตัวพร้อมหรือยังพวกเรา พร้อมแล้วพิมพ์โอเคเรา เริ่มเลยดีไหม อาจารย์ขอเริ่มจากราศีซึ่งเป็นเดือนแรก ของปีเลยได้ไหม ก็คือมกราคมราศีมังกรเนาะ จริงๆแล้วที่เราพูดว่าราศีราศีกันเนี่ยเรา พูดในแง่ของวันที่เราเกิดเฉยๆแต่ถ้าเกิดอยากรู้คำว่าลัคนาราศีเลยเนี่ยหมายถึงจุดที่ใกล้ดวงที่สุดเลยต้องใช้เวลาเกิดซึ่งมาคำนวณ ทีละคนใครที่ได้ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เนี่ยอาจารย์จะหาลัคนาราศีซึ่งเป็นจุดที่ตรงที่สุดให้อันนี้เราดูทั่วๆไปกันเนาะค่อยว่ากันเนาะเราเริ่มจากราศีมังกรเลยดีกว่านะใครอยากรู้ส่วนตัวเนี่ยสอบถามหลังไมค์นะอันนี้อาจารย์ดูเป็นการทั่วไปนั้นใครที่เกิดจำไม่ง่ายสมมติว่าเราดูลักษณะราศีทั่วไปเรายังไม่รู้ลัคนาราศีใช่ไหมถ้าเราเกิดอยู่ระหว่าง กลางเดือนไหนไปถึงกลางเดือนไหนเราก็คิดว่าเป็นราศีนั้นไปก่อนกันแล้วกันไปก่อนเป็นจุดที่พอจะใกล้เคียงบ้างเช่นเราเกิดในช่วงครึ่งหลังของมกราคมไปถึง ภายในครึ่งแรกของกุมภาพันธ์ก็ตีเป็นมังกรไปก่อน ครึ่งหลังกุมภาไปถึง ครึ่งแรกของมีนาก็ตีเป็นกุมไปก่อนตรงนี้นะแล้วส่วนใครที่ได้ดูดวงส่วนตัวใครที่มีโอกาสได้ดูดวงส่วนตัวอาจารย์จะหาลัคนาราศีให้อีกครั้งหนึ่งอย่าลืมถามอาจารย์แล้วกันอย่าลืมถามอาจารย์แล้วกันว่าออกตัวผมตัวหนูเนี่ยลัคนาราศีอะไรกันแน่จะได้รู้จุดที่ใกล้สุดเราเริ่มจากราศีมังกรนะเดี๋ยวจะไล่ไปมังกรกุมมีนเมษพฤษภเมถุนไปเรื่อยๆนะไม่ต้องข้ามเนาะโอเคไหมเริ่มเลยนะ ราศีมังกร นี่แหละ ที่น่ากลัว ราศีมังกรราศีแรกนี่น่ากลัวกันเลย คืองานของเราอะ หน้าที่ที่เรารักษาอยู่เครดิตที่เราสู้อุตสาห์รักษาอยู่ มันมีเหตุระส่ำระสายจากนี้ไปเดือนหนึ่งเลยนะตีเป็นกลางเดือนสิงหาคมถึงกลางเดือนกันยายนเนี่ย ระวังเสียเครดิตพวกเราราศีมังกรนะระวังคนโกง คนจะมามีลูกเล่นอ่ะ ทำเป็นแบบพูดอย่างโน้นอย่างนี้เคยเจอป่ะ ทำเป็นมาชวนลงทุนแบบเขาเรียกนะ ไม่น่าไว้วางใจอ่ะราศีมังกรจะเจอนะ ระวังให้ดีนะเตือนไว้ล่วงหน้านะ1 เดือนนะ กลางเดือนสิงหาถึงกลางเดือนกันยายนนะ มันมีดวงดาวที่บอกได้ว่า ความมีเกียรติมีศักดิ์ศรีความมีเครดิตหรือว่าหน้าที่การงานเราอ่ะมันจะถูกรบกวนทำให้เราสัมละสายหรือทำให้บกพร่องไปเช่นถ้าเป็นเครดิตบกพร่องคืออะไร มีโอกาสที่จะถูกคนเขา จู่ๆก็ใส่ความ บางทีก็ยัดข้อหามาให้เราระวังนะ ขับรถไปเจอนู่นเจอนี่เจอยัดข้อหาระวังนะราศีมังกร ถ้าหากว่าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงลักษณะของความขัดแย้งหรือการเป็นคดีความเพราะจากนี้ไป1 เดือนเนี่ยดูเหมือนจะ เขาเรียกอะไรดี เสียเปรียบคนค่อนข้างมาก เสียเปรียบคนค่อนข้างมาก เป็นจังหวะที่อาจจะมีคนที่เข้ามาหาราศีมังกรน่ะ แล้วก็ ใส่ความบ้างแล้วบางทีก็เหยียดหยามต่อหน้าเลย <laughs> ไม่ต้องถึงขนาดไปฟ้องหมิ่นประมาทเลยนะเพราะมันเสียเปรียบเขาอย่างที่อาจารย์บอกไปแล้วโอเคป่ะรับทราบราศีมังกรถ้ารับทราบพิมพ์โอเคเนี่ย สิ่งที่ต้องระมัดระวัง สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ <coughs> เราอ่ะอย่าขาดการ ตั้งสติให้ดีใครจะสวดมนต์นั่งสมาธิใครมีวัตถุมงคลอะไรโดยเฉพาะถ้าเกิดของอาจารย์นะเอามาอธิษฐานจิตในทุกๆเช้าเลยก่อนที่จะออกไปเจอผู้คนทำงานจะทำให้ ลดเรื่องของแรงปะทะลงเกี่ยวกับดวงดาวที่จะเข้ามาทำให้เสื่อมเสียเครดิตเสื่อมเสียชื่อเสียงแล้วก็อารมณ์จะขึ้นง่าย ใครพูดอะไรนิดนึงนี่ผิดหูไม่ได้นะราศีมังกรนะอารมณ์ขึ้นแบบโอ้โหโกรธมากโกรธมากจะมีอาการอย่างนั้นดังนั้นก็ระมัดระวังให้มากคือเรื่องอื่นอาจจะไปได้ดิบได้ดีแต่ว่า เรื่องชื่อเสียงเรื่องของเครดิตเนี่ยต้องระวังให้จงหนักต่อมาราศีกุม ราศีกุมเนี่ยนะ ก็เป็นราศีที่ พูดถึงข้อดีกันข้อดีคือช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้คุณดีนะหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือใครใครเลี้ยงบูชาวัตถุมงคลใครมีกุมารทองอะไรของอาจารย์เอามาอธิษฐานจิตช่วงนี้จะได้ผลมากพิเศษแต่ทีนี้ประเด็นที่เกี่ยวเนื่อง กับดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ ก็คือการได้ดิบได้ดีเพราะ การมีตำแหน่งขึ้น การได้เครดิตนะ ดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้เนี่ยคนเกิดราศีกุมนะ จะค่อนข้างที่จะ ถ้าเป็นภาษาบ้านๆเขาเรียกทำอะไรก็ได้หน้าได้ตาไปหมดนะถ้าสมมติว่าต้องมีการประเมินผลงานใช่ไหม ราศีกุมในช่วงนี้นะ เขาเรียกว่าเข้าตากรรมการ ผลงานใดๆก็แล้วแต่ <coughs> ที่ตั้งใจทำไป หรือแม้แต่เป็นเจ้าของกิจการใช่ไหมราศีกุมนะ โอ้โห ช่วงนี้มีลูกค้า เข้าหา สนับสนุนอุดหนุน แล้วถ้าเกิดว่าเรามีคนรักช่วงนี้นะเขายกย่องเราเป็นพิเศษคล้ายๆกับว่า เห็นความสำคัญขึ้นมา <laughs> บางคนบอกแล้วเกิดราศีกุมเราก็ร้อยวันพันปีไม่เคยเห็นเลยว่าจะให้อะไรนะพาเราไปโน่นไปนี่พาออกงานยกย่องเชิดหน้าชูตาปรากฏช่วงนี้ราศีกุมเนี่ยนะ คนรักนะ คลอเคลียพาไปเที่ยว ซื้อของมีค่าให้ ใครเกิดราศีกุมบ้าง เป็นจังหวะหรือเป็นช่วงเวลาที่มีโอกาสจะได้ของแบรนด์เนมโดยเฉพาะจากคนรักถ้าไม่ได้จากคนรักเนี่ยก็ได้จากคนที่สนิทมากๆอ่ะ หรือบางทีซื้อเองก็ได้แต่มันมีลาภลอยมีเงินอ่ะมาให้เราซื้อถือว่าโชคดีมากที่สุดเลยนะในมา12ราศีนะ ใครเกิดราศีกุมนี่กดหัวใจเอาไว้นะเพราะว่าถึงเวลาที่ตัวเองต้องแบบว่าได้รางวัลของชีวิตเต็มที่แล้วค่อนข้างที่จะ ถือว่าเป็นช่วงนานๆทีนะฟลุกๆนะราศีกุมนะทันรวมดับสุดท้ายเลยรอไปเราจะไล่เรียงไปทีละราศีนะทีนี้ราศีกุมเนี่ย ถ้าเกิดจะให้ดีเนี่ย ใครที่บูชาเทพขุนแผนเนี่ยนะ เอามา อธิษฐานจิตให้ดีนะเทพขุนแผน จะส่งผลมากเป็นพิเศษใครมีบ้าง ใครมีวัตถุมงคลของมหามนตราที่เป็นสีทอง จะเป็นกำไล จะเป็นวัตถุมงคลเป็นจี้อะไรที่เป็นสีทองเอามาอธิษฐานจิตให้ดีนะ อันนี้จะส่งผลมากที่ราศีกุมก็โชคดีคนโชคดีไม่ต้องพูดเลยเยอะนะทำอะไรก็มือขึ้นไปหมดนะมีแฟนแฟนก็น่ารักมีธุรกิจการงานก็เจริญรุ่งเรืองแล้วเป็นจังหวะหรือเป็นเวลาที่ถ้าสมมุตินะ จะสอบผลการสอบดี ถ้าสมมติว่าจะมีการพิจารณาเรื่องของเลื่อนขั้นเลื่อนเงินเดือนนะ ราศีกุมนะมีโอกาสที่จะได้โปรโมทได้เงินเดือนขึ้นได้ตำแหน่งขึ้น โดยเฉพาะใครที่ต้องเป็นข้าราชการที่ต้องมียศมีตำแหน่งนะช่วงนี้รู้สึกว่า เข้าตากรรมการมาก ยินดีด้วยกับราศีกุมนะกดหัวใจไว้จะได้เป็นการรับทรัพย์รับโชคต่อมาราศีมีน ใครอยู่บ้างราศีมีน ราศีมีนช่วงนี้เหนื่อย กับคนที่ขัดแย้งด้วย ราศีมีนเป็นราศีหนึ่งที่พยายามไม่รู้จะเลี่ยงได้หรือเปล่านะแต่พยายามเลี่ยงความขัดแย้งกับคน พยายามเลี่ยงการขึ้นโรงขึ้นศาลพยายามเลี่ยงการ ทำอะไรที่เป็นการแบบ ต้องเอาชนะค้าคานกันนะ คือถามว่าสู้ได้ไหมสู้ได้แต่มันต้องออกแรงเยอะมันต้องเหนื่อยมากกว่าปกติเหลือเกิน เห็นแล้วเหนื่อยแทนราศีมีนเลยนะเราจะไล่เรียงกันตั้งแต่มังกรกุมมีนเมษไปเรื่อยๆจนครบนะไม่ต้องห่วงราศีอื่นเดี๋ยวรอฟังเดี๋ยวก็ถึงราศีของตนเอง ทีนี้ราศีมีน ถ้าถามว่า สิ่งที่ควรทำได้ดีคืออะไรปลีกวิเวก อย่าไปเป็นคนที่เขาเรียกนะใช้อารมณ์กับเรื่องหลายๆเรื่องอะจนเราเสียพลังงานไงปกติเราก็ต้องทำการทำงานอยู่แล้วใช่ไหม เราต้องคุยกับคนที่ต้องใช้สมาธิคุยอยู่แล้วใช่ไหมจะเป็นพ่อแม่พี่น้อง เจ้านายลูกค้าที่จะส่งผลโดยตรงกับตัวเราใช่ไหมถ้าเราไปเสียพลังงานหรือเสียสมาธิกับคนที่เป็นคนที่ชอบมาขัดแย้งเราเนี่ย ก็นับว่าเราก็เหนื่อยฟรีสิถูกป่ะดังนั้นถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดราศีมีนนะ อาจารย์ก็จะแบบเขาเรียก ดอกพิกุลจะร่วงเนี่ยสงวนปากสงวนคำเอาไว้ สมองความคิดของเราค่อยๆใช้ทีละนิดค่อยๆแบบบ่มเพาะ คิดให้คมที่สุดให้ถี่ถ้วนที่สุดจึงพูดออกไปเนี่ยราศีมีนก็จะค่อนข้างที่จะ ทำแล้ว ได้เรื่องของ ความเรียกความสุขกายสบายใจจะไม่ต้องเหนื่อยดีป่ะ ต่อมาราศีเมษมีใครอยู่เมษบ้าง เมษนี่นะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่1เดือนที่มีความภาคภูมิใจกับ2เรื่อง อ่ะใครที่เพิ่งเข้ามาอาจารย์จะบอกว่า ถ้าอยากรู้การไลฟ์เนี่ยว่าเมื่อไหร่ไลฟ์เนี่ยเข้าไปในกลุ่มไลน์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้นะส่วนใคร ที่อยากจะแชร์ให้คนทั้ง12ราศีรู้ก็แชร์ได้เช่นเดียวกันอ่ะเรามาต่อนะ ราศีเมษช่วงนี้มีช่วงที่มีความภาคภูมิใจหรือว่าภารกิจหรือว่าสิ่งที่ต้องเกี่ยวพันเกี่ยวโยงไปบริหารจัดการ2เรื่องเรื่องแรกคือใครอ่ะที่มีธุรกิจหรือกิจการของตัวเองอ่ะที่สร้างขึ้นมาบางคนบอกคิดเป็นโปรเจกต์เอาไว้ดูเหมือนช่วงนี้จะได้ไปลงมือทำแล้ว เยอะอย่างบอกเลยอ่ะก็ต้องได้ไปศึกษาหาความรู้ไปดูงานไปดูซิว่าสิ่งที่ตัวเองจะทำนั้นเขามีรายละเอียดมีธุรกิจมีการเรียนการสอนหรือมีองค์ความรู้อะไรบ้าง 2ใครที่มีลูกมีบุตรมีบริวารนะช่วงนี้ดูเหมือนกับว่า จะต้องเข้าไปดูแล บุตรบริวาร บางคนบอกเข้าไปดูแลเนี่ย ไม่ใช่แค่ค่าใช้จ่ายนะ ตัวเราก็ต้องเหนื่อยต้องไปอยู่ด้วย ไปช่วยคิดช่วยวางแผนช่วยบริหารจัดการซึ่งอาจารย์ก็ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่เราจะทำหน้าที่ของเราได้ดีแล้วก็มันเป็นจังหวะที่ดวงของเขาอะหรือเขาเนี่ยก็คือตัวลูกบุตรบริวารของเราหรือถ้ามองในแง่ของกิจการของเรากำลังเติบโตได้ดีแล้วมีแนวโน้มว่าถ้าหากไปสอบ ไปขอทาบทามที่จะไปเปิดธุรกิจอะไรพวกนี้นะคนเกิดราศีมีน คนเกิดราศีเมษโทษทีก็จะได้รับการตอบรับที่ดีด้วยดังนั้นจะเกิดของธุรกิจจะเกิดแบรนด์ จะแจ้งเกิดลูกหลานของเราให้มีชื่อเสียงเนี่ยช่วงนี้ดีนะเพราะว่าดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะไปทำให้สิ่งที่เราต้องดูแลอยู่นั้นนะ เรียกว่าได้มีชื่อเสียงได้แจ้งเกิดกันแล้วกันต่อมาราศีพฤษภ ราศีพฤษภอยู่หรือเปล่า ราศีพฤษภนี่ จู่ๆเลยนะ เรื่องของงานของเราเนี่ย ก็จะเจริญรุดหน้าตำแหน่ง มีโอกาสปรับขึ้นได้สูงมากเลยนะ งานที่เราทำอยู่ หนึ่ง ถิ่นฐานที่เราทำสมมติว่าเป็นตำแหน่งที่เราทำในองค์กรกัน จู่ๆไม่มีการปรับเปลี่ยนแล้วทำให้เราได้เลื่อนตำแหน่งขึ้น ได้อำนาจหน้าที่ที่ดีขึ้น จะย้ายงานหรืออยู่ที่เดิมก็แล้วแต่มันจะต้องมีบางอย่างที่มีการพัฒนาเกี่ยวกับเงินเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับภาระหน้าที่เช่นถ้าอยู่ที่เดิมใช่ไหมตำแหน่งขึ้น ในขณะที่งานอยู่ใน งานที่ไม่ใช่ว่าน้อยลงแต่ว่าใช้ทักษะใช้การบริหารซะมากมากกว่าแบบไปออกแรงเหนื่อย ถ้าเป็นกิจการของตนเองคนเกิดราศีพฤษภนะ ช่วงนี้นะเป็นช่วงที่ขยายสาขา ขยายกิจการ จะเป็นกิจการที่มีคนรู้จัก มีคนอยากมาอุดหนุน ซึ่งอาจารย์ถือว่าเป็นผลดี มากๆกับคนที่เกิดราศีพฤษภและอยากให้ตั้งใจที่จะ โปรโมทตั้งใจที่จะทำ อะไรล่ะสิ่งที่อยู่ในกิจการตัวเองอ่ะให้มันมีครบถ้วนถูกต้องเหมาะสมรักษาหน้าที่ตัวเองให้สมบูรณ์มากที่สุดเพราะว่าอาจจะมีความเป็นไปได้ที่จู่ๆเลยอ่ะราศีพฤษภนะ จะมีชื่อเสียงขึ้นมา จะมีคนมาเหลียวมองมีคนมาสนใจบางคนบอกเพิ่งทำธุรกิจได้ไม่นานปรากฏมีรายการมาถ่ายทำ <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เพียงสื่อของโทรทัศน์ใช่ไหมอินเทอร์เน็ตใช่ไหมการลงคลิป YouTube หรือว่า Instagram Facebook อะไรมันทำให้เกิดกระแสขึ้นได้ในชั่วข้ามคืนเนี่ยคือคนที่เกิดราศีพฤษภเนี่ยมีโอกาสที่จะแจ้งเกิดในลักษณะแบบนั้นได้จากนี้ไปเดือนนึงเลยนะ ต่อมา ราศีเมถุนมีใครอยู่เมถุนบ้าง เมถุนนี่ยังคงความมีเสน่ห์ไม่เสื่อมคลายเนี่ยตั้งแต่ช่วงประมาณ เนี่ยพอเข้าสิงหาคมเนี่ยเสน่ห์แรง แรงแบบต่อเนื่อง ทีนี้ มันก็จะเกิดความฮอตขึ้นเกิดเป็นคน popular ขึ้นมามีโอกาสที่คนที่เกิดราศีเมถุนนะ จะได้ไปออกงาน ไปคบค้าสมาคมกับคนอื่นแล้ว มันมีความโดดเด่น คนเกิดราศีเมถุนนะ สังเกตง่ายๆช่วงนี้นะ เข้าไปในงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานปาร์ตี้หรือแม้แต่เดินก็ไปในห้องเรียนนะเดินเข้าไปในกลุ่มเพื่อนกลุ่มฝูงชนใดก็แล้วแต่ออร่าจะจับเลย ออร่าจับมีราศีขึ้นมา เหมือนคนที่มาลงพิธีกรรมณพระเจ้าเปล่งรัศมีมาลงที่บ้านมหามนตานะเป็นพิธีกรรมที่ลงแล้วนะทำให้มีออร่าเปล่งประกาย ใครอยากมาลงนะก็ลงได้จะราศีอะไรลงเสร็จราศีจับหมดนะพระเจ้าเปล่งรัศมีนะทีนี้ย้อนมาถึงราศีเมถุนต่อ เมถุนช่วงนี้จะออร่าจับเวลาที่ออกงานพบปะผู้คนเข้าสังคมแม้แต่ไปทำงานไปเรียนก็แล้วแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รู้สึกว่า เป็นดาวเด่น ทำอะไรคนก็จับจ้องรู้สึกว่า มีเสน่ห์ดูดีไปหมดและอาจจะได้ธุรกิจได้งานจากสังคมที่เราไปนั่นแหละบางคนบอกโอ้ช่วงนี้ผ่านมาไม่มีงานทำแฮะ หรือมีก็มีน้อยแฮะ ลูกค้าน้อยไม่ค่อยมีโอกาสในการทำงานแต่ปรากฏว่าช่วงนี้นะถ้าใครอยู่ราศีเมถุนนะขยันออกงานขยันไปพบเจอผู้คน อาจจะได้งานอาจจะได้เงินอาจจะได้ธุรกิจอาจจะได้คำแนะนำ connection ดีๆจากสังคมที่เราไปเจอใหม่จากสังคมที่เราเปิดตัวนะเปิดตัวไปพบเจอเขา ไปคุยกับเขาไปเจอคนใหม่ๆแล้วถ้าสมมติมีการเสนอ เรื่องของ ธุรกิจอะไรขึ้นมามีโอกาสที่จะตอบรับและตกลงกันได้เลยไม่ต้องรอช้า คือจังหวะดวงของงานมันได้แต่ต้องออกไปสังคมออกไปพบเจอผู้คน ต่อมาราศีกรกฎไล่ไปทีละราศีแล้วนะใครจะถึงราศีตัวเองเนี่ยพิมพ์มาไว้เลยว่าใกล้แล้วหรือยังราศีกรกฎ มีโอกาสที่จะได้เงินเดือนขึ้นชัดๆมีโอกาสที่จะได้ ลักษณะของกำไรจากการประกอบการใครประกอบธุรกิจกิจการอะไรก็แล้วแต่กรกฎช่วงนี้นะจะเป็นช่วงที่ จู่ๆก็มียอดขายที่ดี จู่ๆก็มีออเดอร์ เป็นออเดอร์ขนาดใหญ่ เงินก้อน ก็ต้องดีใจกดหัวใจไว้สำหรับคนเกิดกรกฎเพราะว่าดวงจะได้เงินได้ทอง จากการที่ มีชื่อเสียงด้วย ใครนะที่สู้อุตสาห์รักษาคุณภาพรักษาชื่อเสียงรักษาเครดิตมาตั้งนานอยากจะไปยื่นกู้ซะหน่อยเพื่อใช้เครดิตที่ตัวเองบางคนแบบทำ statement มาตั้งนานทำนองนี้เคยมีป่ะกรกฎนะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่กู้ผ่าน เป็นช่วงที่ทำอะไรก็มีคนมาคอย ร่วมด้วยช่วยกันดี ถือเป็นโอกาสที่ดีที่จะเติบโตไปในอนาคตดังนั้นถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดราศีกรกฎนะช่วงนี้เดินหน้าเต็มสูบเลยเกี่ยวเนื่องกับธุรกิจการงานการสมมติว่าต้องหาเงินทุนจะต้องกู้อย่างเงี้ย ก็ค่อนข้างได้ อะไรนะได้โอกาสที่ดี มากๆเลยนะมากๆเลยนะต่อมาราศีสิงห์ สิงห์เนี่ยเป็นราศีที่ ดาวอาทิตย์เข้ามาสถิตโดยตรงนั้นราศีสิงห์จะดังที่สุด ใน12ราศีราศีสิงห์จะแจ้งเกิดจะดังถ้าเป็นคนที่ต้องทำงานเกี่ยวกับในวงการอะไรล่ะ ที่ต้องมีชื่อเสียงอ่ะการเมืองเหรอ วงการบันเทิงเหรอ วงการอะไรที่จะต้องโดดเด่นที่สุดเนี่ยช่วงนี้ก็จะได้เปรียบเขา ทำอะไรก็รู้สึกว่า เป็นที่จับจ้องไปหมดนั้นใครที่อยู่ในวงการการเมือง วงการบันเทิงหรือทำอะไรที่จะต้องโฆษณาตัวเองจะต้องโฆษณากิจการของตัวเองใครเกิดราศีสิงห์นะช่วงนี้จะดังมากราศีสิงห์นี่มีลักษณะผู้นำสูงอยู่แล้วดังนั้นถ้าช่วงนี้ถ้าเริ่มคิดทำอะไรใหม่จะมีคนตอบรับแล้วก็มีคนเข้าหาทันทีดังนั้นถือว่าราศีสิงห์เนี่ยนะได้รับอิทธิพลมากแล้วจะเป็นช่วงเวลาที่เราจะมองเห็นไปในอนาคตเลยว่าเราจะมีความยิ่งใหญ่มากขึ้นอีกระดับหนึ่งเลยในขณะที่คนอื่นเขาเฉยๆนะแต่คนเกิดราศีสิงห์เนี่ยถือว่าโอกาสดีดังนั้นคำถามคือความสามารถเรามากแค่ไหนเราใส่ให้เต็มที่พยายามให้เต็มที่ช่วงนี้นะลงทุนได้เต็มที่ ทำงานได้เต็มที่ present ได้เต็มที่แล้วความสำเร็จจะเป็นของเราได้อย่างชัดเจนในเวลาอันรวดเร็ว1เดือนนี้ ต่อไปราศีกัน ราศีกันอยู่แล้วป่ะกันนี่เป็นราศีที่ ต้องระมัดระวังมากที่สุดเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียง มีคนที่เข้ามาแล้ว จะเข้ามาทำให้เราเนี่ยต้องเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีถูกดูหมิ่นนินทาถูก discredit หรือจู่ๆเราก็โดนคนโกงแบบไม่รู้ตัวเลยนะระวังมากๆราศีกันนี้เตือนหลายๆครั้งเลยแล้วกันราศีกันเนี่ยหนึ่งจู่ๆก็มีคนมา ให้ร้ายนินทา ยัดข้อหาให้ความเท็จ สองจู่ๆก็มีคนมา เขาเรียกอะไรเนี่ย มาหลอกลวงอ่ะให้เราต้องเสียเงินเสียทองสาม จู่ๆเราก็อารมณ์ร้อนแล้วก็ไปมีเรื่องมีราว นะมีเรื่องมีราวแล้วก็เสียเปรียบเขา นั้นต้องระวังหมดเลยถ้าอาจารย์เป็นราศีกันนะถือเป็น1ใน12ราศี เป็นราศีที่ต้องระมัดระวังมากที่สุดในช่วง1เดือนจากนี้ไประวังทุกรูปแบบที่เป็นความเสี่ยงอย่าทำอะไรที่เป็นการเสี่ยงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสี่ยงนั้นมันจะไปกระทบกับชื่อเสียง หรือการเสี่ยงนั้นมันจะไปกระทบกับเรื่องของเงินที่เราเก็บไว้ การลงทุนก็ชะลอไปก่อนก็จะดีถ้าจะแนะนำนะนั้นราศีกันต้องระมัดระวังอย่างมากที่สุด ต่อมาราศีตุล ใครเกิดราศีตุล ราศีตุลนั้นเป็นราศีที่จะได้เงินเกี่ยวเนื่องกับชื่อเสียงกับยศกับตำแหน่ง เป็นอีกราศีหนึ่งที่มีโอกาสได้เงินเดือนขึ้น ขั้นขึ้นอะไรล่ะ มีค่าโน่นค่านี่เพิ่มขึ้นมาจากเงินประจำอ่ะถ้าเป็นธุรกิจหรือกิจการของตัวเองยอดขายจะกระเตื้องขึ้นมาอาจารย์ดูแล้วอย่างน้อย 20% อ่ะอย่างน้อยๆนะสมมติเดือนที่แล้วขายได้ 100% เดือนนี้ต้องได้ 120% กดหัวใจไว้สำหรับคนที่เกิดราศีตุลนะเพราะว่า ราศีตุลนั้นดาวอาทิตย์ย้ายรอบนี้ให้คุณกับเรื่องของธุรกิจการเงินการทองโดยตรง จู่ๆอาจจะมีแฟนสายเปย์มีผู้ใหญ่เรียกไปบอกเอาเงินไปใช้เล่นๆนะ ถ้าคุยกับลูกค้าจู่ๆลูกค้าก็ออเดอร์สินค้าเยอะคุยกับเจ้านายเจ้านายก็เรียกไปขึ้นเงินเดือนบอกว่าอยากจะซื้อใจเอาไว้กลัวไปที่อื่นตรงนี้นะดังนั้นถ้าใครที่เกิดนะ เกิดในราศีตุลนะก็ถือว่าโชคดีไปช่วงนี้ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองให้เต็มที่นั่งสวยๆหล่อๆไปเดี๋ยวก็มีเงินมาแต่ตัวเองก็ต้องทำหน้าที่ตัวเองด้วยนะแต่เพียงแต่ว่าความสำเร็จหรือโชคลาภมันจะมาแบบง่ายๆมากกว่าราศีอื่น ต่อมาราศีพิจิก พิจิกอยู่หรือเปล่า พิจิกนะ งานของเรา เรื่องของความมั่นคงในเรื่องของงานมา ถึงแม้ตัวเงินมันจะไม่ได้มากมายเลยนะ แต่เราจะได้รับการยอมรับนับถือ เราจะมีความเชื่อมั่น ในงานของเราไม่ได้แค่เราคิดไปเองนะคือจะมีคนเชื่อมั่นในธุรกิจกิจการของเรามีคนเชื่อมั่นในความสามารถและจ้างเราไปมีคนเชื่อมั่นในสินค้าของเราถ้าเป็นกรณีที่เรามีสินค้ามีแบรนด์ของตัวเองแล้วราศีพิจิกเนี่ยนะ ก็ให้เราเนี่ยสามารถที่จะ สร้าง ถ้าสมมติต้องลงทุนนะหรือว่าสร้างสินค้าหรือว่าสร้างฐานของธุรกิจให้มีความมั่นคงนะให้ลงไปลงทุนได้ เพิ่มทุนได้บางคนบอกโอ้โหในธุรกิจแบบนี้ถ้าเราเกิดราศีอื่นเราไม่กล้านะจะลงทุนนะแต่ราศีพิจิกลงทุนดีลงทุนแล้วดังนะดังนั้นลงมือทำไปก็ไม่เสียหายนะคือมันเป็นจังหวะที่เราลงทุนได้อย่างน้อยเดือนหนึ่งจากนี้ไปลงทุนแล้วเราจะได้ดีได้ความมั่นคงของหน้าที่การงานแม้แต่คนเป็นลูกจ้างประจำ ก็จะมี เขาเรียกโอกาสของผู้ใหญ่ที่ ให้เราได้พิสูจน์ผลงานหยิบยื่นงานไปบอกเอาคุณลองไปทำงานชิ้นนี้ดูลองไปรับผิดชอบสิ่งนี้ฝ่ายนี้ดูพื้นที่นี้ดูงานนี้ดูลูกค้าคนนี้ลองไปคุยดูจะมีโอกาสได้พิสูจน์ผลงานแล้วทำได้ดีซะด้วยสิ ถ้าอาจารย์เป็นคนเกิดราศีพิจิกอาจารย์จะอาศัยจังหวะนี้นะไม่ว่าจะลงทุนเองในกิจการของตัวเองหรือลงแรงไปกับงานพิสูจน์ผลงานให้เต็มที่ก็จะได้เครดิตแล้วก็เป็นแปรเปลี่ยนเป็นความมั่นคงแปรเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองเป็นลาภยศเป็นตำแหน่งที่จะสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตได้ในระยะยาว ต่อมาราศีธนู มีใครเกิดธนูบ้าง ราศีธนูช่วงนี้เป็นช่วงใจร้อนนะ แล้วก็เป็นช่วงที่รู้สึกว่าตัวเองจะยิงหน่อย <laughs> ถ้าใครที่อยู่ธนูนะช่วงนี้จะค่อนข้างแบบเลือกเยอะ สมมตินะเราจะไปทำงานอันนี้เราก็บางทีเราคิด ไม่อยากทำไม่ต้องทำก็ได้ บางคนบอกมีคนมาจีบอยู่ราศีธนูนะช่วงนี้ใครอยู่ราศีธนูนี่คนเข้าหน้าไม่ค่อยติดมีความรู้สึกว่าทำไมฉันเองก็ รู้สึกว่า เล่นตัวคือไม่ค่อยอยากจะยอมใครง่ายๆนะดังนั้นก็ ถือว่าเป็นจังหวะเวลาที่เรามีสิทธิ์เลือกเราก็เลือกไปก่อนนะมีสิทธิ์เลือกเรื่องของทั้งงานทั้งคนนะทีนี้ ลึกๆแล้วอาจารย์อยากให้คนเกิดราศีธนูเนี่ยนะ ลองเข้าหาคนที่ จะเจอกันตรงกลางได้เพราะว่าบางทีเราจะได้ข้อสรุปในบางเรื่องที่มันจะเกิดผลประโยชน์เพราะดวงขึ้นอยู่เพียงแต่ว่าบางทีเราเองเราเป็นคนที่อาจจะตกลงอะไรยากไปสักหน่อย ก็ไม่เป็นไร เราก็ถือว่าเป็นจังหวะหรือเป็นช่วงเวลาที่เราค่อยๆคิดค่อยๆดูไปนะก็จากนี้ไปเดือนหนึ่งราศีธนูก็จะเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ คิดเยอะใคร่ครวญเยอะแล้วก็ถ้าอยากรู้กันว่าแล้วตกลงสิ่งนี้มันจะดีกับเราหรือไม่เราเอาดวงของคนนั้นของงานนั้นของสิ่งนั้นมาแล้วก็ตรวจดวงส่วนตัวหลังไมค์ได้อาจารย์ก็จะ ให้คำปรึกษาเป็นการส่วนตัวหลังไมค์นี่ตรงนี้เพราะอันนี้เราดูครบแล้วทั้ง12ราศีดังนั้นจากนี้ไป1เดือนนะนับจากประมาณกลางเดือนสิงหาคมถึงประมาณกลางเดือนกันยายนแต่ละราศีจะเป็นอย่างไรก็ ไปดูแล้วก็เตรียมตัวเอาไว้เพราะมันจะส่งผลโดยตรงกับหน้าที่การงานแล้วก็เงินของเราในที่สุดขอให้ทุกคนโชคดีมีโอกาสได้มาพบกันตรวจดวงชะตาส่วนตัวหรือว่าลงพิธีกรรมเสริมสิริมงคลหรือว่าอยากจะบูชาวัตถุมงคลอะไรที่เหมาะสมกับตัวเราก็ปรึกษาอาจารย์ได้เสมอขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีมีกินมีใช้ไม่รู้จักหมดจากสิ้นมีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองทุกคนสาธุสาธุสาธุ